เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมพระภิกษุรูปหนึ่งที่ดูเรียบง่ายมากๆเลยนะพูดจาตรงๆอย่างหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเนี่ยท่านถึงกลายเป็นเหมือนศูนย์รวมใจศูนย์รวมศรัทธาของผู้คนเยอะแยะมากมายขนาดนี้ คือทั้งตอนที่ท่านยังอยู่หรือแม้แต่พอท่านละสังขารไปแล้วก็ตามอะไร อะไรคือสิ่งที่ทำให้ท่านเป็นที่จดจำเป็นเทพเจ้าแห่งด่านขุนทดที่คนเคารพรักไม่คลายเลย วันนี้เรามีข้อมูลมีบทความมีเรื่องราวต่างๆอยู่ในมือเราจะมาลองคุยเรื่องนี้กันดูครับ
ค่ะ ภาพจำที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคยใช่ไหมคะ การนั่งยองๆ นับประคำหรือว่าคำพูดท่านที่ตรงไปตรงมามากๆ อันนั้นก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของท่านนะคะ แต่จริงๆ แล้วเบื้องหลังภาพเหล่านั้นน่ะคือชีวิตที่ อืม ท่านอุทิศกับพุทธศาสนาจริงๆ แล้วก็ช่วยเหลือสังคมมาตลอดเลยค่ะ
ครับงั้นเราลอง ลองย้อนไปดูจุดเริ่มต้นชีวิตท่านกันนิดนึงก่อนไหมครับ หลวงพ่อคูณหรือชื่อเดิมคูณฉัตรพลกลังท่านเกิด สี่ ตุลาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบหก นะครับที่บ้านไร่อำเภอด่านขุนทดโคราชนี่เอง ตอนเด็กๆก็เหมือนเด็กทั่วไปในต่างจังหวัดแต่ก็โชคดีที่ได้ฝากตัวเรียนหนังสือไทยเรียนภาษาขอมที่วัดบ้านไร่พออายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปีก็คือวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ท่านก็อุปสมบทที่วัดถนนหักใหญ่ได้ฉายาว่าปริสุทธโธ
ซึ่งแปลว่าผู้บริสุทธิ์
ครับผม
และพอท่านบวชแล้วเนี่ย ท่านก็ไม่ได้หยุดแค่ตรงนั้นนะคะ ท่านยังไปฝากตัวเป็นศิษย์เพื่อเรียนกรรมฐาน เรียนวิชาต่างๆ เพิ่มเติมอีก กับพระอาจารย์ที่เก่งๆ อย่างเช่น หลวงพ่อแดงวัดบ้านหนองโพ หรือหลวงพ่อคงวัดถลวนหักใหญ่เอง ซึ่งความรู้ข้อปฏิบัติที่ท่านได้เรียนมาเนี่ยแหละค่ะ คือเหมือนเป็นรากฐานสำคัญมากๆในชีวิตพระของท่านต่อมา
พอพูดถึงหลวงพ่อคูณเนี่ย หลายๆคนก็จะนึกถึงคำสอนของท่านนะครับที่ถึงแม้จะฟังดูง่ายๆบ้านๆนะแต่ว่ามันมันลึกซึ้งมาก
ใช่ค่ะ หัวใจหลักๆเลยนะ คือเรื่องการทำความดี แล้วก็การให้ทานหรือที่เราเรียกว่าทานบารมีนั่นแหละค่ะ ท่านจะพูดอยู่เรื่อยๆเลยว่า ยิ่งเอามันยิ่งอด ยิ่งให้หมดมันยิ่งได้ อันนี้คนจำได้เยอะมาก หรือประโยคที่แบบสะท้อนใจมากๆก็คือ กูดีใจที่เกิดมาจน เพราะได้สร้างทานบารมี
อืม
ท่านมองว่าการทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเนี่ย ไม่ทุจริต ไม่คดโกง แค่นี้ก็ถือเป็นการปฏิบัติธรรมแล้ว อย่างที่ท่านบอกว่าลูกหลานเอ๋ย การทำหน้าที่คือการปฏิบัติธรรม แล้วท่านก็ย้ำเสมอ เรื่องความพอเพียง กูให้พวกมึงรู้จักพอเพียง
น่าสนใจมากครับแล้วแล้วคำสอนเรื่องการให้ทานกับเรื่องวัตถุมงคลที่ท่านก็ก็มีชื่อเสียงมากๆเหมือนกันมันเชื่อมโยงกันยังไงครับหรือท่านมองเรื่องวัตถุมงคลยังไง
อ๋อ เรื่องนี้ท่านเปรียบเทียบไว้ชัดเจนมากค่ะ ท่านบอกว่าวัตถุมงคลเนี่ยมันเหมือนเปลือกไม้ แต่ธรรมะที่แท้จริงคือแก่น เราต้องผ่านเปลือกเข้าไปให้ถึงแก่นให้ได้ ท่านเคยพูดไว้นะคะว่าวัตถุมงคลของท่านเนี่ยเน้นไปทางแบบคลาดแคล้วปลอดภัยก็พอแล้ว แต่ที่สำคัญที่สุดเลยคือคนที่เอาไปใช้เนี่ยต้องประพฤติตัวดีด้วยนะ ต้องรักษาศีลห้า
ครับ
ถ้าทำตัวไม่ดีพระก็ไม่คุ้มครองหรอก อันนี้ท่านพูดชัดเจน ส่วนเรื่องเงินเงินทองทองที่ได้จากการบริจาคหรือจากวัตถุมงคลอะไรก็แล้วแต่ ท่านก็มองว่าเงินเป็นแค่ทาส ท่านบอกเงินเป็นทาสกู กูไม่ยอมเป็นทาสเงิน
โห ชัดเจนมาก
ค่ะ ชัดเจนมาก เงินทั้งหมดที่ได้มาท่านก็เลยเอาไปสร้างประโยชน์คืนให้สังคมหมดเลย ไม่ได้เก็บไว้เองเลยค่ะ
การสร้างวัตถุมงคลของท่านนี่ก็ ก็เป็นอีกเรื่องที่คนสนใจเยอะนะครับ เห็นว่าท่านเริ่มทำมาตั้งแต่ เอ่อราวๆปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เลย เริ่มจากพวกตะกรุดฝังแขน แล้วก็มีเหรียญรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสิบสอง รวมๆแล้วนี่ว่ากันว่าน่าจะมีเป็นพันๆรุ่นเลยนะครับ เยอะมาก
ใช่ค่ะ น่าจะหลายพันรุ่นเลย แล้วก็กลายเป็นที่ต้องการมากทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติด้วยนะคะ นักสะสมนี่หากันให้วุ่นเลย
ครับผม แล้วพอมีวัตถุมงคล แน่นอนมันก็มักจะมีเรื่องเล่าตามมา เรื่องประสบการณ์ปาฏิหาริย์ต่าง
ใช่ค่ะ ซึ่งเรื่องเล่าเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่มันยิ่งไปเสริมศรัทธาให้กับผู้คนมากขึ้นไปอีก
ๆ ใช่เลยครับ มีเรื่องที่โอ้โห คนพูดถึงกันเยอะมาก อย่างเช่น เหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานเคเดอร์ปี สามสิบหก ที่เขาเล่าว่ามีหญิงสาวท้องแก่รอดมาได้ เพราะนึกถึงหลวงพ่อคูณ หรือว่าเรื่องทหารอากาศที่โดนยิงหลายนัด แต่ไม่เข้า มีแค่รอยจ้ำๆ หรือแม้แต่เรื่องเล่าสมัยก่อนๆ ที่ท่านไปธุดงค์แล้วเผชิญหน้ากับเสือร้ายต่างๆ อะไรแบบนี้
อืม
เรื่องพวกนี้ก็แพร่ไปเร็วมากครับ
ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่อาจจะสำคัญยิ่งกว่าเรื่องปาฏิหาริย์นะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนเคารพท่านจริงๆเนี่ย คือการอุทิศตนเพื่อสังคมของท่าน หลวงพ่อคูณไม่ได้แค่สอน แต่ท่านลงมือทำจริงๆ ท่านเป็นพระนักพัฒนาตัวจริงเลย
ครับ
สร้างวัด สร้างโรงเรียน โรงพยาบาล ถนน ขุดสระน้ำ คือทำทุกอย่างที่เป็นประโยชน์กับชาวบ้าน โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดาร เงินบริจาคที่ท่านให้ไปนี่มหาศาลนะคะ รวมๆแล้วเนี่ยน่าจะเกิน สี่พัน ล้านบาทไปแล้ว
โห สี่พัน ล้าน
ใช่ค่ะ ทั้งที่ถวายโดยเสด็จพระราชกุศลกับในหลวงรัชกาลที่ เก้า ก็ร้อยกว่าล้านแล้ว แล้วก็บริจาคเพื่อสาธารณประโยชน์อื่นๆ อีกเยอะมาก จนท่านได้รับสมญานามว่าปราชญ์แห่งที่ราบสูงเลยนะคะ
การกระทำนี้สำคัญกว่าคำพูดจริงๆนะครับ และมรดกชิ้นสุดท้ายที่ท่านทิ้งไว้ให้คือพินัยกรรม ที่ท่านอุทิศร่างกายของท่านเป็นอาจารย์ใหญ่ให้กับมหาวิทยาลัยขอนแก่น อันนี้โอ้โห ถือเป็นสุดยอดคำสอนที่ไม่ต้องพูดจริงๆครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้ชัดเจนที่สุดแล้ว สรุปแล้วเนี่ยความยิ่งใหญ่ของหลวงพ่อคูณ อาจจะไม่ได้อยู่ที่เรื่องอิทธิฤทธิ์หรือปาฏิหาริย์เพียงอย่างเดียวนะคะ แต่คือการปฏิบัติตนที่สมถะเรียบง่าย การยึดมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง การเป็นผู้ให้ที่ให้ด้วยใจบริสุทธิ์ และการลงมือทำเพื่อส่วนรวมอย่างต่อเนื่อง ไม่หยุดหย่อนตลอดชีวิตของท่านเลย ท่านเป็นเหมือนภาพสะท้อนของพระบ้านๆที่เข้าถึงง่าย เป็นที่พึ่งทางใจให้คนได้จริงๆ เป็นแบบอย่างที่จับต้องได้ ทำให้คนศรัทธาได้แบบสนิทใจจริงๆค่ะ
เป็นบทสรุปที่ ชัดเจนมากครับ ทีนี้ก็อาจจะมีคำถามทิ้งท้ายให้เราๆท่านๆ ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับว่า ในยุคสมัยนี้ที่ความเชื่อมันหลากหลายซับซ้อนเหลือเกิน อะไรคือความหมายแท้ๆของคำว่าความศักดิ์สิทธิ์ที่เราตามหากันอยู่ แล้วเราจะเอาหลักการอย่างเรื่องการพึ่งพาตัวเอง การหมั่นทำความดี การเป็นผู้ให้แบบที่หลวงพ่อคูณท่านทำให้ดูเป็นแบบอย่างเนี่ย มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าคิดนะครับ